สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือรายการ GNgamer Studio นะครับผมแล้ววันนี้ก็มาอยู่กับ Minecraft GNgamer Survival Game นะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ อี พี ที่อะไรวะสามสิบแปด
สามสิบแปด
นะครับผม สามสิบแปด กันแล้วใกล้ อี พี แจกแมปแล้วนะครับผมก็หนูๆน้องๆก็รอๆกันไปก่อนนะฮะก็ดูผมบ่นไปก่อน
รอ รอที่จะปึ้ม
รอที่จะบึ้มแบบบังเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเนี่ย
ใครเป่าคุย
โอ้โหชิวอ่ะเฮ้ยใครเปิดเพลงปิดด้วยครับแน่
ว้า
เอ
เสียงเงียบตะวัน
้ยเพลงเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
แสบหู
เอ้ยหิวข้าวเออไปหาข้าวให้มันแดกดิ กำ โอเค
เฮ้ยมีคนทำท่าแมน
เออแสบหู
เฮ้ยเพลงคันหูครับเนี่ยเวอร์ชัน slow motion ใช่ไหม
เวอร์ชันทรมาน
เวอร์ชันโอเปร่าไง
อ๋อโอเปร่า
ละ
เฮ้ยคุณตะวันทำอะไรครับเนี่ยตรงนู้นน่ะ ข้างไอ้ไกลๆที่ตกปลาครับ
What?
เนมรับ พี พี เอ หน่อย
ฮะ
Name say hi.
รับหน่อย
เสีย
เอาไปกิน
เฮ้ยใคร อะไรอ่ะ
พี่
อีก
ยากันเอาแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อยาเหมืองโอเค อี พี นี้ทำอะไรดีครับไม่ไม่ได้วางแผน ลงเหมืองอะไรวะลงเหมืองไปนรกลงเหมืองไปนรก
อยากกันไฟเหลืออีกหนึ่งอันขยาว
<laughs> มีแค่นี้ โอเคครับเรามาสร้างอะไรกันต่อดี
อยากกันไฟ ให้ล็อกสุด
โอเคใครมีอะไรจะให้ท่านผู้ชมดูไหมเดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์หน่อย พาท่านผู้ชมไปทัวร์หน่อย
ล็อกเอ้ยอ่ะ
โหล็อกเอ้ยเรียกอย่างกับหมาเลย
ไป
โอเคไข่ดวงไข่ฟองนี้ไข่ฟองนี้อ่ะสองฟองครับมันต้องมีไก่ออกมาตัวหนึ่ง
เฮ้ย อีกอันหนึ่ง
เย้ได้ลูกไก่แล้วในที่สุดมันก็มีคู่ผสมพันธุ์แล้วมึงดีใจไหม <laughs> โอเคครับ ฟาร์มตรงนี้โตหรือยังเอ่ยโอเคฟาร์มเมลอนของเรา
ครับ เดี๋ยวก่อนนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
ทำยาไนท์วิชั่นต่อเดี๋ยว
โอ้
ในวิในวิชา
คุณโจ๊กเขาเล่นยานะครับ คุณคุณโจ๊กติดยา
กรรมเล่นยา
โดยโดยเฉพาะยาลาไนกะโอ้ชิต
<laughs>
เฮ้ย
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีอาถรรพ์อะ <laughs> ว่าจบปุ๊บแม่งเจ้าเวลไม่จะทับหัวกู
เฮ้ยอย่าตีเดี๋ยวเหยียบฟาร์มแหมคุณล็อกเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ
ปาพิซนอนมาทำห้องน้ำสาธารณะกันเถอะ
ห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้
ไนท์วิชั่น
ลังโพ
ห้องน้ำอ๋อห้องน้ำเท่านั้น
ลังโพ ลังโพคืออะไร
วิชั่นมันใช้โอเดนแครอท
เฮ้ยวัวมันเหยียบวัวเหยียบฟาร์ม ขึ้นเลยกูขึ้นเลยเนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุก กำเบยจุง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 จุงจุง
ำจุ้งเบย
เราจะทำฟาร์มหมูหรือฟาร์มวัวดีครับเนี่ย ใครก็ได้ไปล่อล่อตัวอะไรก็ได้ไปผสมพันธุ์กันข้างบนบ้านผมดิ
ความไกล
รอกลางคืนก่อนดิรอกลางคืนก่อน
<laughs> บอกมาคืนนี้
เนมเป็นเกย์
กับ
เฮ้ย เฮ้ยคืนนี้เอ้ยคืนนี้เนมตะกายล่างเหรอ
กับ
พิงแพนเตอร์
อยู่ดีอยู่ดีเนมก็เนมก็ถอดเสื้อมาแล้วเนมก็มีกล้ามขึ้น
แล้วพูดเยี่ยมเลยอ่ะ
แล้วกายแล้วกายเป็นไรครับเป็นเดอะฮัก
กูจะนาฬิกากองกองทั่วปัตตภี
พากันหนีหนีตาย
หนีหนีจากการเสียตูด
พวกกูพวกกูพวกกูคือ G G เบ G G เบน G เบ
ชื่อ
ชีวิต
โอเค
G เบสตูดิโอทุย
เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วโจ๊กช่างยา
โจ๊กเล่นยา
พระเจ้าโจ๊ก
ว้า
พระเจ้าโจ๊กเอ็มซีไลท์
พี่โจ๊กเล่นยา
จกเล่นยา
ใครละเล่นยา ไม่แจกให้ใครด้วย
โอ้มีกระดูกตรงนี้ด้วยครับ เท่ากระดูกพ่อกูเอง <laughs> กูยังจำไว้ดีมันพากได้เลย
เออต้องไปหาอะไรกิน
แบบ
เออหมาหมาใคร
เฮ้ยเฮ้ยหมาไม่ได้กินหมาเว้ย
<laughs> ต้องไปหาอะไรกินแล้วแม่งวิ่งไปหาหมาใช่ไหม
กิน ตกใจเลย โอ้ยกาเวลไปจะเท้าจะเท้าหวยแกว่าทำไมกูจะพูดถึงใครกูต้องโดนกาเวลทับเนี่ย
ชอบ
เอาเอ้ยอย่าตีดิเดี๋ยวแม่งฟาร์มก็เป็นพลุนหรอก
ตามเป็นรุน
ทำไมต้อง
สมูทตี้
ต้อง ทำ
เอ้ยอย่าเหยียบฟาร์ม
ไม่ได้เหยียบ
แค่เหยียบฟ้าไม่ตะโกนซะดังเลย
เฮ้ยพี่เซนอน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 
วะ ฮะ เฮ้ยเอ้ย
เอเอฟเค เอออ่ะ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  โอเคครับอ่าหลังจากที่เราไม่ได้เห็นค่อนข้างนานนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ ขอขอเคลียร์ dungeon นี้ก่อน
โอเคครับผมขอเคลียร์ฟาร์มผมก่อนครับขอคุกกี้กับฟาร์มผมก่อน
ขี้
กระเด็น
สัตว์โลกคุณน่ารัก
เดี๋ยวครับสัตว์โลกผู้น่ารักอุตส่าห์เฮ้ยอย่าพูดดังดิอย่าพูดดังดิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าพูดเขา อย่าพูดดัง
อ่านะครับตอนนี้เนี่ย
<laughs> เข้าเข้าประตู
ไม่แน่อีพีนี้อาจจะมีการฆ่ากันก็เป็นได้
อาจจะมีการตายเกิดขึ้น
ไม่เป็นไรครับตะกี้เกือบเดี้ยงและกระเด็นเลย
โอเคครับ
ใครใคร enchant ดาบมันกระเด็นเฮ้ย
โอ้ย
นี่ถ้าเกิดจะรู้ถึงความกระเด็นอย่างแท้จริงต้องเล่นสมาร์ทเว้ย
ดักแบก
อย่า
สมาร์ทอ๋อสมาร์ท
ครับ กระเด็นไปนู่นเลย
กำลังทำการอะไร
สมาร์ทแม่งอย่างกับดราก้อนบอลน่ะไอเซิร์ฟไมซี
พังทีนี่พื้นเป็นรูอ่ะมาจากก็บอลในการ์ตูนแบบผัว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 
โอ้ยทำไมรู้สึกถ่ายไม่ลื่น กระตุก อะไรวะ
ฮะ
ที พี ทู ที ดี ได้เลยลูกเพ่
เล่นเล่นลูกเทพ
เดี๋ยวนะฮะ
มีเนื้อซอมบี้ด้วยขอกินนะ
ผมเอาของไปเก็บในฟาร์มก่อนขอเคลียร์กับฟาร์มก่อนครับ อ้าวลืมไปว่าถ้าเกิดอันนี้เป็นบล็อกใหญ่มันจะไอ้นี่ไม่ได้ เราก็ลืมคำนึงถึง
เนม
ฮะ
เนมทีพีนะ
ฮะ
ทีพีหาเนมไหมเรามีธุระที่ต้องทำกัน
ไม่ผมผมกำลังอยู่ที่ฟาร์มอยู่เลย
ได้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราจะมีโอกาสอีกแล้วนะแฟนคลับรอดูช่วงนี้มากเลยนะ
โอ้โหแฟนคลับนี่ติดตามชม <laughs> ช่วงนี้นี่พลาดไม่ได้ไหมครับ
ไปไปเร็ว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  เร็ว
เอ้ยคุณตะวันคุณหนีกันครับ
เขาอยู่ไหน
โอเค อากรรม
ใครใครเขาอยู่ไหน
พี่สนอมขอแอปเปิลในมือได้ไหม
งั้นเจ้าจะตอบคำถามข้าหนึ่งข้อ
มาเลย
เจ้าเป็นเกย์หรือไม่
ไม่ใช่
เนี่ยเป็นเกย์
<laughs> ไม่ครับ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
อะ
กูเกิดก่อน
ไก่เกิดก่อน
ไข่เกิดก่อน
ไก่เว้ยถ้าไม่มีไข่ก็ไม่มีไก่
ทำไมเจ้าถึงตอบตอบคำนั้น
เพราะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว
กูล็อก
เฉลย กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเกิดก่อนกูไปละ
แอปเปิลตูลา
กับ
ไม่รู้ ก็ไม่ถูกไงเพราะกูไม่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ไก่เกิดก่อนตามหลักวิทยาศาสตร์
หมา
เออเนี่ยเชื่อเขาวิทยาศาสตร์นะครับ
อ่าไป วิทยาศาสตร์อ่ะเฮ้ยอย่าตี
ไม่ใช่อ้า
จะตีมันทำไม้
เฮ ยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะให้กระดูกมัน
มันมาแล้ว
เฮ้ยคุณนั่นคุณนั่น
มาแล้ว
ตาย
เราไปหานู่นดีกว่าครับ กับ
โอ้แม่งตาแดงเถือกเลย <laughs> เนมไปเร็วเร็วเร็วขอรอช่วงนี้อยู่
ฮะ ก็ไปอยู่เนี่ยทำไมทำไมไปไม่ได้วะไอปอนอยู่ไหนเนี่ย
เร็ว
โกตัน
เอ๊ะหมู
สองพันสิบเอ็ด
หมูมิสพิน หมูมิสพิน
ไม่มี โอ พี ไอ ที พี หาคนหนึ่งก็ได้
โอ้ ไม่มีโอพีโอ้เหี้ยโอ้หมดเลย ไปครับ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  ตื้อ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 
นี่ตรงนี้แหละ ตรง
ตื้อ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 
นี้แหละ
กูขี้เกียจใส่เพลงกุลเมียด้วยปากกูก็ได้
เฮ้ยใช่ปะวะ
เฮ้ยใช่ปะวะเฮ้ย มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันจอเอ็นซีนี่หว่าแล้วใครไม่อยู่มันอยู่ไหน
เฮ้ยไอ้ปอนอยู่ไหนวะโอ้แม่ง
ไปแล้ว
หายปอนดิหายปอนดิ แม่ง หายไปไหนวะ
เหมืองหรือเปล่า
เอ้าลงเมืองครับโอ้หมดสนุกเลยอะ ตอนนี้นะครับอ่าสัตว์พันธุ์หายากของเรา
นะ ก็ทำการที่ต้องเผชิญกับความมืดนะฮะ
<laughs> นะครับเขาเขาเขารู้สึกว่าอยู่ข้างบนเขายังหนาวนะครับเขายังรู้สึก
เดี๋ยว
ครับ
ว่าพวกเราไม่ปลอดภัยสำหรับเขานะครับ
รู้สึกว่ามึงจะพูดอย่างนี้หลายรอบแล้วนะครับปลอดภัยไม่สำหรับเขา
<laughs>
ตกลงคือพวกกูไม่ไม่เป็นมิตรเลยสักคนนะ ผมว่านะผมจะสร้างบ้านผมใหม่แล้วฟังสร้างตรงส่วนตัวซะหน่อย
อ๋อส่วนตัว
ส่วนตัวส่วนตัวอยู่ในดินเลย
เพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่มาเซิร์ฟนี้ผมก็อยู่ใต้บ้านเนมตลอดนะ
อ่ะอยู่ใต้บ้านเนมมาแล้ว
ใช่เป็นคุกล้าง
คุกล้าง
มันเป็นคุกชั่วคราวนะ
คุกชั่วค่ะ
โอเคครับ
แต่เวลาที่กูต้องปลดปล่อยจากที่นี่แล้ว
อ่ะเด้งอะไรเกม
อ้าว สูญพันธุ์ไปแล้ว
ปล่อยสวัสดิกะ
แจกยายาแจกยาครับแจกยา
ตีดีดีตีตี
ยาอะไร
อะตี ดีดีตีตี
night vision
ตีดีดีตีตี
ใครจะเอา night vision ครับแจกครับสามอันสามอัน
โอ้ไนมิชชั่น
ไม่เอา แสดงความไม่มีน้ำใจ
แสดงความเสียใจ
อ้าวแล้วใครเอาไอ้มันฝรั่งทองมาใส่ให้ผมเนี่ย
ฮะ เออ
มีด้วยเหรอ่ะมันฝรั่งทอง
แปดเต็มตา
ไม่รู้ดิมันฝรั่งอะไรไม่รู้ potato อ้าวทำไมของหายวะ
วันนี้
ปวด
วัน
สงสัย
โถ
นี้วันตายแกมันฝรั่ง
สงสัยจะคิดไปเองอ้าวคุณโจ๊กเลย
จะทำ
อ๋อ
แอปเปิลทอง
เหลือไอ้บ้าครับ
แอปเปิลทอง
แอปเปิลพอง
แอปเปิลขุดทอง
จะทางแอปจะทำแอปเปิลพอง โอเคครับเราไปหาไม้บ้างดีกว่าอู้หูทางลง hardcore มากเลย โอเค ตัดไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งจำเป็นนะจ๊ะกำไปสอนเด็กไม่ดีอีกแล้วกูเนี่ย
ไปปลูกฝังอะไรเด็กกันเองไหม
เออปลูกฝังอะไรเด็กเออการตัดไม้ทำลายป่าไม่ดีเลยเนี่ยนี่กูกำลังทำอะไรอยู่ดีวะ
เล่นเกม
เออใช่นี่มันในเกมนะชีวิตจริงอย่าไปตัดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ก็ตามดอกไม้ก็มีค่านะครับ นี่กูหล่อยัง
แต่กูเห็นมึงกูเห็นมึงกระเทือทุกวันเลยอะ
ยัง
<laughs> โอเค
เอ้ยชอบ
ตัดไม้ครับนี่ครับเราเราเออเราสอนให้เด็กไงคือเนี่ยเห็นไหมเราตัดไม้ใช่ไหมนี่เราก็ปลูกทดแทนเออ เห็นไหมครับการตัดไม้ทำลายป่าต้องปลูกทดแทนนะฮะหนูๆนะฮะ
แต่
มันจะเป็นผลดีต่อ
ขอแอปเปิลธรรมดาด้วยจะทำแอปเปิลทอง
ต่อแอปเปิล
อ่าอ่าอ่า
ต่อแอปเปิล
ถ้าเกิดถ้าเกิดบอกบอกแล้วมันได้ผลจริงวันนี้คงหายร้อน
อ่า
ก็
ขึ้นเยอะ
ใช่ครับ โลกเราจะร้อนขึ้นนะ เอ้ย โลกโลกเราจะเย็นขึ้นนะครับ
โลโลกจะลอยขึ้นกรรม
อ่า นะครับ อ่า การตัดไม้ทำลายป่าเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่การปลูกทดแทนมันเป็นสิ่งดีนะครับผม อ่า
เราตัดแล้วปลูกไง
เออ ตัดแล้วปลูกคืนเห็นไหมฮะ นี่ ผมตัดมา ผมปลูกคืนหมดนะครับผม โอเคครับ นอกจากจะปลูกคืนแล้วนะฮะ เราต้องสอนเด็กในทางที่ดีครับ เราต้องปลูกเพิ่มด้วยนะครับผมเนี่ย โลกเราจะได้สีเขียวนะครับ โอเค กูเป็นเด็กดีแค่นี้แหละ กูทำลายต่อละ
เดี๋ยวปลูกกลางบ้านเนมเลย
ไม่ดีครับ อันนั้นมันชุ่มชื้นเกินไป เดี๋ยวแม่งงูอนาคอนด้าขึ้นบ้าน เดี๋ยวงูเข้า เดี๋ยวงูเข้าเกงในยุ่งเลย
Minecraft ตอนนี้มีม้าแล้วใช่ไหม
ยังครับ ยังไม่หนึ่งจุดหกเลย
ยัง
ตอนนี้หนึ่งจุดห้าอยู่
เออมีม้าด้วยเหรอ
มีดิ หนึ่งจุดหกมีแม้
จะมีม้าแล้วก็มีลา
ใช่ มีลาด้วย ลาโง่
ตัง
ขี่ม้าเย้
เย้ ขย่มหลังว่ะ
My Little Pony อ่ะ
A little pony
เออจะว่าไปเขาบอกว่าม้ามันจะมีแบ่งประเภทด้วยมันสมมติมันจะมีม้าแรที่เสกเอ้ยที่ที่หาหาในหาในโลกไม่ได้ พวกม้ามีปีกอะคือเราคิดเราจะบินได้
เอ้ย ไม่ใครอ่ะ
ปอนปอนปอน
อ่ะ
ปล่อยแหละ
เปกาซัสเหรอ
อ่ะเนมเอาขึ้นไปหกลูก
ฮะ อะไรเลย
เปกาซัสเหรอพี่เซนอน
สามสี่ห้า
โอ้โห รวยทองอ่ะ คุณแมวทองที่บ้านผมไปทำก็ได้ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้อะไร
ก็ก็ประมาณว่าแบบว่ามันจะมีม้าเปกัสซัสอะไรพวกนี้มีม้าพวกมีปีกขี่ปุ๊บแล้วก็จะบินได้
โอ้ A little pony A little pony
ปัดดาวตก
กรรม มันต้องมามุกนี้
กับ เนมเล่นเอ้ยเนมดูโพนี่ด้วยเนี่ย
ไปดูเว้ย แต่เห็นเขาร้องกันแล้วมันสนุกดีกันเลยล่ะ
อัดอะไร อัดดูซะบ้างสร้างสรรค์จะตาย
สร้างสรรค์นะ
ผมไม่ดู
กินธรรมะแกยังดูได้เลย
เมื่อกี้ธรรมะมันหนุกนะเว้ย มันฮาดิ
คุณกินนะคุณกินคุณกิน
คุณกิน
กูจะกูจะกิน
กับ
กินจะกิน คาสึระกับเป็ดนางโง่
โอเคครับ อีกอีกห้านาที อีกห้านาทีสุดท้ายปิด อี พี ผมขอจัดของหน่อยว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่กูโผล่มาห้านาทีสุดท้ายวะเนี่ย
อ้าว
นะ
โอ้ไปอาบน้ำแม่งข้าม อี พี เลยเว้ย
โอ้สุดยอดครับ โอเคกล่องกล่องนี้โซน
อาบน้ำข้ามอีพีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งโคตรเจ๋ง
โซนไม้นะครับผม อันนี้ก็ใส่เมล็ดไม้ ข้างบนนี้ก็ใส่ไม้สด โอเค
ไม้เปื่อย
กำ โอเค ไปจำ
กาม
ไปย้ายของข้างบนมาใส่ข้างล่างดีกว่า ห้องเก็บของจะได้มีประโยชน์บ้างนะครับ เหมือนใครจะยิงกูอีกแล้ว เมื่อกี้กูหลบได้ กูเมฟ
ไม่ ไม่ไม่ใช่กูครับกูเพิ่งลงบันไดมาเมื่อกี้
เอาเลย แป๊บนะ
ครับ
มีอะไรต้องจำแนกอีกเนี่ย
สอง
มีมีจำแนกแต่ต้องแย่งให้ชิง
ซีด
แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ๋อนี่ไง
อาหารเพียบที่บ้าน
โอ้ หัวอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอออันนี้ไว้นี่แหละ เดี๋ยวค่อยจำแนกกันทีหลังครับขี้เกียจ
สองสาม
เอาเมล็ดพืชลงไปก่อนแล้วกัน
สี่
โอ้ย
เจ็ดแปด เก้ายี่สิบโอ้ไม่ได้ไม่ได้เออ
โอเค ปัจจุบันนะครับยังไม่มีที่ตัดไม้เป็นหลักเป็นแหล่งเลย
เราว่าเราว่า part หน้าเรามาหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันไหม
เฮ้ยผมลองแล้วเว้ยใน
เออ
single game mode บินดูรอบเกาะเราไอ้ที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นเกาะแล้วไม่มีเหี้ยเลยเลย แต่แต่เฮ้ยแต่มันมีไอ้นั่นอยู่มีแฟนคลับถ่ายรูปมาอยู่ไอ้ไอ้นั่นน่ะบ้านพ่อมดอะแต่ไม่มีพ่อมดนะเว้ย
ทำไมเลย มันแม่มดไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว
ฮะ
แม่ก็ได้ยายมด
โอ้
กูจำได้มันแม่มดนะ
ยายมด
โอ้ shit
What the shit อะไรคือขี้
โอลิชิตก็ขี้ศักดิ์สิทธิ์เลย
What the fuck
ไอ้นี่แม่งเล่นกูอย่า
เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะผมเอาอะไรวะแอปเปิลแอปเปิลธรรมดามาเก็บในกล่องครับคุณโจ๊กยาวไปทำทองทองแล้วก็จัดการครับ
ทองทอง
โอเคครับ อี พีนี้เราปิด
เออทองหมดแล้ว
อี พี นี้เราขอปิดไวหน่อยแล้วกันครับ อี พี เอ๊ะเอ๊ะ อี พี นี้เท่าไหร่นะ อี พี เท่าไหร่วะ
สามสิบแปด
สามเจ็ด
สามแปดไม่เหรอ
สามแปด
อ้าวเหรอ
หรือเปล่าวะ
อ่ามึงอย่าฆ่ากูดิไอ้นี่แม่งกอเพชร
เออสามสิบแปด
แม่งกอเพชร
อ้าวตาย
เย้ข้าพิไซดอนล้างแค้นในอีพีกับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบายมีนะผมสวัสดีครับไว้เจอกัน อี พี หน้าครับผมเจอกัน
มึงก่อเพชรได้
เออ
อะไรวะอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอก how to craft อะไรวะ
ก็คือถามว่าคาโบยังไง
อ๋อเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ก็เอาสติ๊กสามอันเรียงกันแล้วก็
โอ้หนูๆอย่าลืมเมื่อดูคลิป GNgamer จบแล้วนะครับชอบก็กดไลค์กันด้วยชอบมากกดไลค์กันโปรดเจ๋งกดแชร์น่าติดตามกด Subscribe นะครับผมและเรายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของรายการนะครับโดยการที่ไปกดไลค์แฟนเพจ GNgamer หรือหาแฟนเพจได้ตาม description หรือใน channel ของ GNgamer ได้เลยและสามารถเข้าร่วมมาในกลุ่มสามารถโพสต์คลิปเจ๋งๆฮาๆแชร์กันได้ในกลุ่มนี้นะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอบายไปแค่นี้ผมสวัสดีครับเจอกันในน้อง